สวัสดีครับ มีอัปเดตซิมเทพ DTAC กับ True ครับ ล่าสุดเลยปี 2021 นะครับ ใครกำลังหาซิมเน็ต อันลิมิต เอาไว้เล่นเน็ตนะครับ ก็ ติดตามกันได้ครับ ตกเดือน100กว่าบาทนั่นเองนะครับ มีทั้ง DTAC กับ True นั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าตอนนี้เขามีอะไรขายกันบ้างนะครับ ตัวแรกคือซิมเทพคงกระพันจาก DTAC นะครับ ราคาอยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 บาท ได้อะไรบ้างอย่างแรกก็คือเน็ต 10 เมกะบิตแบบไม่ลด speed นะครับ โทรในเครือข่ายฟรี โทรนอกเครือข่ายนาทีละ 99 สตางค์นะครับ แล้วก็เติมเงินเพิ่มอีก 50 บาทต่อเดือน ก็สามารถโทรนอกเครือข่ายได้แบบไม่อั้นนะครับ แพ็กเกจตัวจริงก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับซิมคงกระพันนะครับ ก็จะมีน้องมาสคอตและที่สำคัญคือรองรับทั้ง 5G แล้วก็ 4G ของ DTAC นะครับ แต่ speed จะเท่ากันนะ อยู่ที่ 10 เมกนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ 12 เดือน ตัวนี้ก็คือซิมเทพธอร์นะครับ ก็เป็นซิมยอดนิยมของ TrueMove H นะครับ จะได้เน็ต 10 เมกแบบไม่ลด speed โทรในเครือข่ายฟรีนะครับ โทรนอกเครือข่ายนาทีละบาทนะครับ ก็ ที่น่าสนใจคือเขามี True ID สำหรับดูทีวีออนไลน์ดูหนังต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็มี True WiFi สำหรับเล่น Wi-Fi ในห้างใช้งานได้ฟรีเช่นกัน แพ็กเกจเนี่ยจะดูธรรมดานิดนึงนะครับ แต่ให้สังเกตด้านหลังนะว่ามันจะมีโฮโลแกรมครับ เป็นสติกเกอร์โฮโลแกรมบอกว่า 10 เมกนะครับ เป็นซิมของแท้นะ ต้องมีโฮโลแกรมมันนะครับ โอเค เรามาต่อกับซิมเทพ True 70 กิกนะครับ ตัวนี้เนี่ย 1,390 บาท ได้เน็ต 70 กิกนะครับ สูงสุดที่ 300 เมก แล้วก็สามารถรองรับทั้ง 4G แล้วก็ 5G นะครับ มี True ID มี Wi-Fi เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าในแพ็กเกจจริงเนี่ยเขาจะโชว์แบบนี้เลยนะ จะมีทั้งโบนัส มีทั้งตัวเน็ตฟรี แล้วก็ Wi-Fi นะครับ น่าสนใจคือมันรองรับ 5G นะ แล้วก็รองรับ speed ได้สูงสุดที่ 300 เมกนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งประมาณ 200 เมกอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แล้วแต่เครือข่าย ผมทดสอบทั้ง fast.com แล้วก็ nperf นะครับ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้แหละครับ ซึ่งจริงๆ ก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปและหลายๆ คนเนี่ยต้องบอกว่า เขาใช้การกันไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูหนังเอาไว้เล่นเน็ตเล่น Social ธรรมดาเนี่ยครับเหลือเฟือนะเหลือจริงๆครับ อีกแพ็กเกจที่ยังขายก็คือซิมเทพ 4 เมกนะครับ 1,390 บาท ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใส่อุปกรณ์ IoT Smart Home ต่างๆ ที่ใช้ Data เยอะนะครับ แล้วก็ประหยัดกว่าซิมเทพปกติประมาณ 500 บาท สรุปเลยกับซิมเทพธอร์นะครับ 1,890 บาท อันตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้งานแบบ Extreme นะครับ ไว้ดูหนังดู YouTube อะไรต่างๆ ส่วนซิมเทพ DTAC นะครับ ตัวนี้ 1,390 นะครับ ราคาพิเศษจะลดลงมาบ้างนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปเช่นกัน ทางนี้ก็ลองเช็ค DTAC นะครับว่า coverage เนี่ยถึงหรือเปล่านะครับ ส่วนซิมเทพ True 70 กิกเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำนะ เพราะว่าได้ speed สูง แล้วก็จำนวน Data เนี่ยผมว่า 70 กิกเนี่ยเหลือเฟือนะครับ ในราคา 1,390 บาทเท่านั้นเอง คุ้มมากๆนะครับ การสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บ WPN Mobile นะครับ ส่งฟรีนะสำหรับ transaction ที่มากกว่า 500 บาทนะครับ และสามารถเลือกเบอร์ได้ด้วยสำหรับใครที่อาจจะดูเบอร์ดูตัวเลขอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีร้านบน Lazada นะครับ สามารถใช้โค้ดส่วนลดอะไรต่างๆ ได้เช่นเดียวกับ Shopee นะครับ ใช้ coin ใช้อะไรลดได้เหมือนกัน แล้วก็มี JD Central ที่สามารถกดได้เช่นกันครับ การสั่งซื้อผ่านทุกช่องทางสามารถออกใบกำกับภาษีได้ภายใน 3 วันนะครับ ลงทะเบียนฟรี แน่นอนว่าสุดยอดครับสำหรับ WPN Mobile สวัสดีครับ